สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้เราจะมารีวิว รถ Saint Dragon Premium นะ VS Chassis อ่า ตระกูลดราก้อนโครง VS จริงๆแล้วมีสี่ตัวด้วยกันนะฮะไฟดราก้อน Saint Dragon Thunder Dragon แล้วก็ อีกคันผมจำไม่ได้อะดราก้อนเฉยๆเลยป่ะ ไม่รู้นะ นี่เป็นกล่องเบอร์สามนะฮะ กล่องเบอร์สาม รหัสหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดหนึ่งซึ่งหมายความว่าทำออกมาเรื่อยๆนะฮะตัวนี้มีข้อมีดีตรงไหนนี่เลย โลถ้วยสีดำแท้ของทามิยานะฮะ อ่าปกติที่ออกมาขายทั่วไปจะเป็นสีแดงน้ำเงินนี่สีดำนะ ไม่นับสีดำล่าสุดนะฮะ ที่เป็น part ของแต่งนะสีดำที่มัน อ่า มีแกนมีแกนมาให้เหมือนโลถ้วยอลูมิเนียมนะอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้เป็นโลถ้วยพลาสติก อ่าสเปคเดียวกับสีแดงแดงน้ำเงินนะ นะน่าจะรู้กันสเปคทั่วไปของคันนี้มีอะไรบ้างนะฮะ โลถ้วย ไหม ล้อหนามล้อหนามเอาตรงๆคงไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่นะฮะสำหรับสายแข่ง ล้อ หน้าแคบหลังกว้าง ชุดเฟือง วี เอส นะฮะพร้อมโล โล โลกี่มิล โลรู้สึกว่าจะ โลสิบสามมิลนะฮะตัวนี้ บอดี้ เป็น ขาวมุก ขาวมุกจะเหมือนของโซนิกก็คือ จะ ไม่ ไม่ขาวจั๊วะ นะฮะจะเป็นขาวขุ่นๆนะเขาเรียกสีมุกนะฮะ part วี เอส โค้ง วี เอส ดำไหมก็ดำอยู่ไม่ไม่เชิงว่าเป็นดำเปียๆนะมันจะเป็นเหมือน กึ่งดำ ทำเทาอะ ประมาณนี้นะ เอ บี เอส ป่ะ สัญลักษณ์อยู่ตรงไหน เออช่างมันเถอะ วี เอส คนไม่ค่อยเล่นนะ เดี๋ยวนี้คนไปเล่น วี แซด ละ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะฮะ น้อยชิ้นมาก อ่าแน่นอนมีทำสี นี่ไง ดำหนึ่งจุด ด้านหลังหนึ่งจุด ด้านหลังหน้า ด้านหน้าด้านหลังคงต้องทาเป็นสีทา ซึ่งทาได้ไหมไม่แน่ใจ เอาที่เป็นไปได้ อันเนี้ย อันนี้พ่นแน่นอน ไม่ต้องไม่ต้องบางอะไรทั้งสิ้น อันนี้ก็พ่น นะฮะ โอเค เราจะทำสีเท่าที่เป็นไปได้นะ แล้วก็อะไรดี ตามสเต็ปช่อง White Cat นะฮะ เราจะประกอบโครงกันให้เรียบร้อย แล้วก็มายุ่งกับ body กันทีหลังนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวโครงรถ อันนี้เราจะติดที่ปีกนะครับ แล้วก็ อ๋อ พวกตระกูลดราก้อนของพรีเมียม วี เอส นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าไม่มีปีกหลัง วี เอส มาให้นะ ก้ามปู เดี๋ยวใครเปิดกล่องมาจะตกใจนึกว่าของไม่ผ่าน คิว ซี นะฮะ จริงๆมันไม่มีมาให้นะ บอกไว้ก่อนนี่ก็เป็นโลถ้วยนะฮะ โลถ้วย นี่นะครับ เป็นโลถ้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นโลแถมที่มากับ part นี่นะ โลแถมที่มากับ part มีแค่นี้เอง เปลี่ยนสับเอา โอเค ต่อมา นี่คือ body ที่ทำสีในบางช่วง ตรงนี้จริงๆต้องเป็นสีดำแต่ผมใช้สีเงิน เพราะว่าสีทาตอนนี้มีสีเงิน นี้ก็จะเป็นโช้คหลังที่ทาสีมาเรียและติดไปเรียบร้อย วิธีติดนะครับ ก็คือตรงนี้เห็นไหม มันจะมีแง่ง แง่งยื่นๆเนี่ย ให้เอาแง่งสองอันนี้นะ อ่ะ ให้เอาแง่งสองอันนี้เสียบกับรูตรง body แล้วก็ค่อยประกบดันลงมานะฮะ มันก็จะเข้าแก๊ปพอดีเลยนะฮะ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวมาติดสติกเกอร์กันเถอะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ เรียบร้อยครับผม หลังจากติดสติกเกอร์นะฮะ ก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียว โอเค ประกบเข้ากันเลยดีกว่านะฮะสวยเนาะ หัวมังกร หน้าพ่นสีเขียว เรียบร้อยครับผม ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตาม สนับสนุนค่าไหลดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือถ้าจะให้ดีสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ สมัครสมาชิกมียังดีมีดีตรงไหนก็คือสมัครสมาชิกนั้น ผม ทำคลิปพิเศษเกี่ยวกับการทำรถ แบบละเอียด ละเอียดขนาดไหนละเอียดถึงขนาดที่ว่าใช้ ชิ้นส่วนรหัสอะไรนะฮะ บอกรหัสเรียบร้อยเลยไม่ต้องมานั่งคอมเมนต์ถามกันหน้า หน้าคลิปนะฮะ มีการสมัครมีการรับสมัครอยู่ใต้คลิปนะเข้าไปดูได้นะฮะ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างไวรัส mini โฟร์ วีล นะฮะ ทักไปทางข้อความเพจบอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มีลิงก์ทั้งเพจทาง Shopee เข้าไปเลือกดูได้เลยนะฮะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ